แล้วคุณกด ติดตามกด Subscribe อะไรของคุณก็ได้นะ หรือว่าทักทายมาก็ได้เผื่อติดตรงไหนเนี่ยผมจะตอบให้นะครับ โอเคนะ วันนี้เนี่ยเราก็จะอยู่ในเครื่องมือนะครับ ครั้งที่แล้ว เราสอนเรื่องของ Layout ใช่ไหมครับ Layout เนี่ยเราก็จะได้วาง Image ก็คือรูปภาพตามนี้เป็นเมนูของเราเนี่ย ทีนี้ Layout ก็จะเป็น บทความข้อความแล้วนะครับ ผมก็จะลากนะครับ Layout Label ตรงนี้มาใส่ นะครับ ลากมาใส่แล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะเปลี่ยน Label อันนี้โหลดก่อนนะ เพราะว่าผมเปิดไว้ นะครับ มันก็จะโหลด งานมาให้ เป็นอัปเดตของเรานะครับ มันก็จะมาหน้าตาของโปรเจกต์ของเราแล้วนะครับ เราก็คลิกไปที่โปรเจกต์ เหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ เหมือนเดิมทุกครั้งเนี่ยเราคลิกไปที่โปรเจกต์แล้วเนี่ย มันก็จะโหลดนะครับ เมื่อกี้เรา พูดถึงเรื่อง Label ตรงนี้เป็น สามารถที่จะใส่ font size 18 แล้วกันจุดศูนย์นะครับไซส์ตรงนี้เลือกสามารถเลือกฟอนต์ได้ นะครับ เลือกฟอนต์ได้ก็เป็น default แล้วก็ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น height height กับ width ก็กว้างกับยาวนะครับ เราก็เป็น auto อยู่ ตรงนี้นะครับ คุณสามารถที่จะ พิมพ์นะครับ พิมพ์ก็คือแนะนำตัวเองก่อนนะครับ หน้าแรกเนี่ย ผู้ จัด ทำ แอป ใครก็ว่าไปนะครับ นะ สร้าง เพื่อ ประชาสัมพันธ์ โอเค เราก็จะได้หนึ่ง มันก็จะเป็นบรรทัดบรรทัดอย่างนี้นะครับ ต่อมา สีตัวอักษรนะครับ คุณจะให้เป็นสีอะไร ผมว่าสีเหลืองก็โอเคนะ ฟ้ากับเหลือง นะครับ หรือว่าจะเป็นฟ้ากับอะไรก็ได้ อันนี้ก็เป็นการเสร็จแล้ว นะครับ ใส่ข้อความ สมมุติว่าถ้าเผื่อเรามีอีกนะครับ เราก็ใส่ label ไปอีก เข้าใจ ง่ายไหม พอได้นะ คนอื่นน่ะ ไม่ใช่พรณรงค์ได้อย่างเดียวนะ คนอื่นก็ต้องทำได้ด้วยนะ อาทิตย์นี้เราสร้างแอป นะครับ มา2หน้านะ หน้านี้ผมยังไม่ได้สร้างก็คือเมนู นะครับ ผมจะให้พวกคุณสร้างสัก3หน้า นะ create 3หน้า นะครับ จริงๆอ่ะเราต้องสร้างสัก5หน้า แต่ทีนี้เนี่ยเราสร้างเมนูอย่างนี้ไปก่อน แล้วเราก็แนะนำแอปพลิเคชัน หรือคุณจะทำให้มันเป็นแบบ อะไรอ่ะ แบบเป็นรูปภาพอย่างนี้ก็ได้ อธิบายเป็นรูปภาพอย่างนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะ โอเค กดโอเคด้วยนะครับ